อืมไหนแมนลองชิมเลยดิชิมฟรีนะเว้ยมึงคิดเงิน
ไม่คิดเงินบ้าไม่คิดเงินบออะไรนี่มันร้านกู
ก็ใช่นะสิ มึงให้กูกินอยู่คนเดียวเนี่ย กูก็เกรงใจเป็นนะเว้ย
นี่มึงนี่มึงเกรงใจแล้วเหรอมึงดูเปลือกที่มึงทิ้งดิมึงชิมจนจะหมดร้านกูอยู่แล้วเนี่ยสรุปมึงจะซื้อหรือไม่ซื้อครับเนี่ย นี่ถ้าไม่ใช่เพื่อนนี่ตบหัวทิ่มแล้วนะเนี่ย
โอ้ ก็ พอดีกูยังไม่เจอรสชาติที่มันถูกใจอ่ะแต่ละลูกรสชาติก็ไม่เหมือนกันอ่ะ งั้น กู พรุ่งนี้เดี๋ยวกูมาชิมใหม่นะ
เฮ้ยอะไรนะ
นั่น อ๋อกูหมายถึงว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เงินเดือนกูออกแล้วเนี่ยเดี๋ยว กูมาอุดหนุนนะ
โอ้โหมึงนี่มัน
โอ้ พระเจ้าช่วยกล้วยน้ำว้า นางฟ้าชัดๆเลย
เฮ้ยป๊อป นี่มึงอย่าบอกนะว่ามึงชอบเขาอ่ะ โอ้สภาพมึงไม่ดูตัวเองว่าไม่เจียมตัวเลย
ใช่นะดิวะสวยขนาดเนี้ย
ไอ้ป๊อปมึงเชื่อไหมกูเนี่ยสามารถทำให้น้องเขาเนี่ยมาจูบปากมึงได้นะเว้ย
ขี้โม้ไปหน่อยเลยมันจะเป็นไปได้ยังไงวะ
มึงไม่เชื่อใช่ไหมถ้ามึงไม่เชื่องั้น กูลองทำให้น้องเขามาจูบปากกูก่อนก็ได้นะเว้ย
โอ้เอ้ยเอ้ย ไม่ต้องไม่ต้อง ลองลองกับกูก็ได้ เออไหน เฮียเบนซ์ครับ มึงลองบอกแผนมาสิ
ไป <coughs> ช่วงนี้อากาศมันร้อนเว้ยคนเราเนี่ยมักจะเป็นลมช่วงที่อากาศมันร้อนๆแบบนี้ได้ง่ายเว้ย แล้วพอมึงเป็นลมต่อหน้าน้องเขาอะนะ น้องเขาก็ต้องช่วยมึงถูกไหมแล้วคนเราเนี่ยเมื่อเป็นลมเนี่ย มันต้องช่วยด้วยการผายปอดเพื่อปฐมพยาบาลเบื้องต้นถูกไหม แล้วการผายปอดเนี่ย มันต้องทำยังไงล่ะมึงลองคิดดู เออ
เฮ้ย จริงด้วยว่ะเฮียเบนซ์
เออเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเขามาแล้วเว้ย
โอ้
ไปเป็น
โอ้ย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 
คุณคะ คุณคะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคุณเฮียคะเขาเป็นอะไรคะเกิดอะไรขึ้น เป็นอะไรคะเนี่ย
เออไม่รู้สิครับ ผมว่าน่าจะเป็นลมนะครับเพราะว่าอากาศร้อนๆแบบนี้คนมักจะเป็นลมกันบ่อย คุณก็ช่วยเขาสิครับ
เราจะให้ฉันช่วยอะไรเหรอคะ
คนเป็นลมก็ต้องผายปอดไงครับ
ฮะให้ฉันผายปอดไอ้ไอ้หมอเนี่ยนะคะโอ๊ยไม่เอาแล้วค่ะอีกอย่างฉันก็ไม่เคยมีแฟนด้วยอ่ะจะให้ฉันมาเสียจูบแลกกับไอ้คนหน้าตาประหลาดประหลาดแบบเนี้ยไม่ไหวแล้วค่ะ
โอ้คุณ นี่มันยุคสมัยไหนแล้วครับการผายปอดเนี่ยมันคือการช่วยเหลือคนนะครับ
แต่ก็จริงนะแต่ว่าไอ้หมอนี่มันอาจจะแกล้งเป็นลมเพื่อให้ฉันจูบมันก็ได้นะคะ
อืมนั่นสิ งั้นเอางี้ไหมครับ ผมพอมีวิธีเช็คอยู่ว่าเขา เป็นลมจริงหรือเปล่าถ้าเกิดเขาเป็นลมจริงอ่ะคุณก็ค่อยผายปอดเขาโอเคไหมครับแต่ถ้าเกิดเขาแกล้งเนี่ยนะ เดี๋ยวเราโทรแจ้งตำรวจให้จับเลยโอเค คุณพอจะมีน้ำสักขวดไหม
น้ำอ๋อมีมีค่ะมีค่ะ
โอ้มีพอดีเลย
เอ้ยคุณคะมือเขาเหมือนจะเริ่มกระตุกแล้วนะคะเนี่ยนี่ไงขยับแล้วค่ะขยับแล้ว ร่างกายเขาก็ขยับแล้วนะคะแต่ทำไมยังไม่ฟื้นเนี่ย
ผม ยังพอมีวิธีอีกหนึ่งวิธีครับ อ่าถ้าเกิดเขาไม่ฟื้นเนี่ยคุณค่อยผายปอดเขา ขออนุญาตนะครับ
อ๋อค่ะ
สะใจไหม
อะไรนะคะ
อ๋อเออผมบอกว่าเขาคงไม่น่าแกล้งหรอกครับเพราะว่าผมตบจนมือผมชาหมดแล้วเนี่ยเขายังไม่ฟื้นเลยครับเขาไม่น่าแกล้งหรอกครับ
ก็จริงนะคะแต่ว่าหน้าเขาก็แดงเหมือนกันนะคะเนี่ย
อะไรนะครับ เอาคุณ พูดว่าเอาใบแดงออกมาให้หมดเหรอครับ เออก็ดีเหมือนกันนะถ้าเกิดผมเอาเงินเขาออกมาทั้งหมดเนี่ย ถ้าเกิดเขาแกล้งเนี่ยเขาต้องฟื้นโอเคครับ เริ่มเลยครับ อ่ามีเยอะซะด้วยโอ้
แต่เขาก็ยังดูนิ่งๆอยู่เลยนะคะคุณฉันว่าเขาไม่น่าจะแกล้งแล้วแหละเราต้องช่วยเขาจริงๆแล้วนะ
ผมมีอีกหนึ่งวิธีครับ รอแป๊บ
โอ้ยคุณแต่เขาก็ยังยังนิ่งอยู่เลยนะคะ
นิ่งขนาดนี้สาดขนาดนี้ยังไม่ตื่น เราคงต้อง โอ้ไม่น่าเลยเขา ไม่น่าเลย
โอ้ยไอ้เบนซ์มึงชนะกูทีมึงเอากูยับเลยนะไอ้ชิบหาย โอ้ยเล่นกูยับเลยรอบเนี้ย